สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องสาวอีสานบ้านนา มื้อนี้สาวอีสานบ้านนาจะพาทุกคนมาไต่เห็ดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นคืนวันที่สามเนาะค่ะ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ สาวอีสานบ้านนาก็จะพาทุกคนมาเบิ่งเห็ดเนาะค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเห็ดหมู่แรกเนาะค่ะ ที่เราเจอเนาะค่ะ กะหลายเติบอยู่ค่ะ เห็ดโคนก็กำลังโผล่ขึ้นมาจากหน้าดินเนาะค่ะ แต่ว่าดินมัน มันแห้งแล้งเนาะค่ะ ฝนมันบ่ค่อยตกเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการไอ้ขุดเห็ดโคนกันเลยค่ะ ทุกคน นี่เป็นเห็ดหมู่แรกเนาะค่ะ ที่เรามาพ้อเนาะค่ะ นี่เรากำลังทำการขุดเห็ดเลยเนาะค่ะ เห็ดโคน นี่ค่ะ เจอหมู่แรกค่ะ เป็นดอกตูมอยู่เนาะค่ะ ดอกบ่ทันได้บานเนาะค่ะ นี่เรากำลังการใส่ปลายมีดเนาะค่ะ ขุดเห็ดโคนขึ้นมาจากดินเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับเห็ดโคนปีหนึ่งเขาก็จะออกอยู่ประมาณช่วงเดือนกันยานี่เนาะค่ะ เริ่มออกเนาะค่ะ ปีหนึ่งก็ออกอยู่ประมาณ ได้เก็บอยู่ประมาณสามถึงสี่เทื่อเนาะค่ะ ต่อปีเนาะค่ะ จะมีรอบหนึ่ง รอบสอง รอบสาม รอบสี่เนาะค่ะ อันนี้เราก็มาเก็บรอบแรกของปีเนาะค่ะ มา ค่ะ สำหรับเห็ดโคนเนาะค่ะ กิโลหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าเป็นดอกตูม ดอกที่สมบูรณ์เนาะค่ะ ก็จะขายอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทเนาะค่ะ ถ้าเป็นลักษณะของดอกบานเนาะค่ะ ดอกบานก็จะขายอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลเนาะค่ะ ค่ะ เห็ดโคนก็เป็นเห็ดที่ทุกพื้นที่เขานิยมกินกันเป็นส่วนมากเนาะค่ะ ก็แล้วแต่คนเนาะค่ะ บางคนก็เอาไปประกอบอาหาร เอาไปต้มเนาะค่ะ เอาไปผัดเนาะค่ะ แล้วแต่เนาะค่ะ ต้องส่องไฟอย่างเห็นถึงจะเห็น มันต้องใช้มีดแทะอย่างเดียวใช่ไหมดา ค่ะ สำหรับช่วงนี้หน้าดินมันก็จะมีความแห้งแหน่เนาะค่ะ เห็ด เห็ดโคนบางหมู่ก็จะบ่โผล่จากหน้าดินเนาะค่ะ เพราะว่าหน้าดินมันมีความแน่นเนาะค่ะ เวลาที่เราขุดเห็ดเนาะค่ะ เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีความแข็งแรงเนาะค่ะ แต่ส่วนมาก
ยังไม่โผล่ก็มีต้น
ก็จะใช้ปลายมีดเนาะค่ะ
ตก นู่นน่ะหมกอยู่นั่น
ใช้ปลายมีดในในการขุดเห็ดจากดินขึ้นมาเนาะค่ะ
ใบมันโผล่ นี่
ดีจัง มันว่าเลยนะ ขุดก่อน มาถ่ายมุมนี้ชัดๆมาแล้วก็ให้มันได้คลิปสิ เยอะเลยใช่ไหมล่ะ
แขนเข้าเข้าไป
เอาขากล้องมาด้วยก็ดีนะ เดี๋ยวมาเยอะๆนะ
ถุงใหญ่เลยนะ
ดิ
เพื่อน
เดี๋ยวมันจะหักใช่ไหม
มันฟาดแต่นี่มันเยอะมันโตไป
นี่ขออัดคลิป
ไม่มี นั่น
ใส่ลายนอน ลายนอนนะ
เออ
ค่ะ หลังจากขุดเห็ดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเก็บเห็ดโคนใส่ถุงเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาตรงอื่นต่อเนาะค่ะ ทูบคอหักก็มีมันโดนแมงกิน
ไม่หรอกมันไม่โคนมันไม่แข้ง ไม่ได้โคน
ทุกคนคะ มื้อนี้เรามาเห็นเห็ดโคนค่ะ หมู่หนึ่ง ก็สิพากันเก็บเห็ดโคน พอดีเลิกงานเนาะค่ะ เราพากันมาเก็บเห็ดโคนก็พ้อเห็ดโคนอยู่หมู่ หมู่นี่ล่ะค่ะกำลังเก็บ เทื่อแรกของปีค่ะนี่ ถึงจะได้ กลับหัวกลับหางไหมดำไม่ต้องใช่ไหม ไม่จำเป็น ค่ะ สำหรับวิธีจัดเรียงเห็ดใส่ถุงเนาะค่ะ เราก็จัด เป็นแนวเดียวกันเนาะค่ะ เห็ดโคนก็มีความแข็งแรงอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเรา เก็บเห็ดโคนเป็นแนวเดียวกัน มันก็จะบ่เฮ็ดให้เห็ด หักเนาะค่ะ นี่ค่ะทุกคน เห็ดเราพ้อหมู่หนึ่งเนาะค่ะ เห็ดโคน เห็ดหมู่แรกของปีเนาะค่ะ เดี๋ยวเรา ไปหาต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเพื่อเจออีกหลาย พี่จุนเขาเรียกเห็ดอะไรนะ เห็ดดินแข็ง ค่ะ นี่เราก็มาเจออีกหมู่ที่สามเนาะค่ะ แต่ว่ามีดอกเดียวเนาะค่ะ ดอกใหญ่เนาะค่ะ นี่ดอกใหญ่เนาะค่ะ เห็ดโคน เห็ดโคนใหญ่เนาะค่ะ เบิ่งดอกค่ะ นี่ค่ะ วันนี้สาวอีสานบ้านนาพามาเดินป่าหาเห็ดโคนเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงหน้าเห็ดโคนออกเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่ที่สามเนาะค่ะ นี่เราก็สิย่างหายามมื้อคืนหาไต่เห็ดเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวอีสานบ้านนาจะพาหาเห็ดเนาะค่ะ นี่พี่น้องเห็ดดอกบักใหญ่จ้า นี่ค่ะ
หลอนนะเราอะ
ค่ะ หลังจากที่เราไปเก็บเห็ดมาเมื่อคืนเนาะค่ะ เราก็จะมาทำการล้างเห็ดปวกเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการล้างเห็ดปวกกันเลยค่ะ
โอ้ข้างล่างชั้นแล้ว
อืม
สามโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะหัวหลุดหัวหล่นหัวหล่น
ทำการล้าง ค่ะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ สาวอีสานบ้านนาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ